วันนี้แม่กับพ่อจะไปฉีดวัคซีนนะครับ อยู่กับพี่เฟิร์นพี่ฟางเด้อวันนี้เด้อ เฮ้ยเห็นอ้อยแล้ว พอไปแล้ว จะไปบ้านมิ่งแล้ว จะไปป่วนบ้านมิ่งแล้ว ไม่สน ไม่สนผมจะไปบ้านมิ่ง ไปแล้วพอเร็วๆไปแล้วไวๆดาว บ่ไปดอกบ่ไปดอก น้องบ่ทันออกมาเล่น เอาบอกให้ห้ามน้องซ้ำบอกให้ไปแล่นพาน้องไป บ่ไปดอกบ่ไปดอกมามามา พอเลิน ดาวมาป่วนบ้านมิ่งแล้ว โอ้บ่สนใจเจ้าทินเขาเลย พุ่นเจ้าทินเขาอยากมาเล่นน้ำพุ่นไหม โอ้ เสียงไอศครีมมันดังอีกแล้วครับ เสียงกะโหลงมันดังโป้งล่างเฮ้ยอยากออกมาอยากออกมาออกมาบ่ได้ ออกมาบ่ได้ครับ นั่นนั่นนั่นเออ เออ ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านตัวเองครับน้องดาวบอก โอ้โหโอ้โห โอ้อยากออกมาเล่นน้ำไอ้ดาว เดี๋ยวรอพ่อพริกก่อนพ่อพริกไปตัดหญ้าอยู่ เฮ้ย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  เฮ้เฮ้เฮ้ เออเออเออ เอาเตรียมตัวไว้ สิไปหาหุงข้าวให้ยังเตรียมตัวไว้เราไปแต่เช้า
ดูมิ่งครับ FC มิ่งครับ มิ่งครับพี่ดาวเล่นของหนูหมดแล้วโอ้ย โอ้ยใจขาดซะเนาะ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ